สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย By ใหญ่ลำนารายณ์นะครับ ในเทปนี้ครับจะพาแฟนๆย้อนอดีตครับไปชมผลงานของไอ้แมงมุมดำขาวผ่องเล็กลูกสุรธรรมครับแต่ในต่างประเทศนี้รู้จักในนามศักดิ์ขาวผ่องเล็ก วันนี้ครับจะเจอกับคู่ปรับชาวฝรั่งเศสนั่นก็คือน้ำหอมมรณะฌอง สการ์โบสกี้ครับผู้มีพลังกำปั้นชนิดที่เรียกว่าต่อยวัวตายต่อยควายล้มมาติดตามรับชมกันครับว่าขาวผ่องเล็กครับจะสามารถเอาชนะเจ้าชองได้หรือไม่หรือสุดท้ายครับจะกลายเป็นเหยื่อกำปั้นอีกรายของนักชกชาวฝรั่งเศส เช่นเคยครับเพื่อ อรรถรสก่อนจะรับชมมวยคู่นี้ครับเราจะพาไปรู้จักประวัติย่อๆของทั้งคู่กันก่อนเลยครับ เริ่มกันที่ประวัติของนักชกชาวฝรั่งเศสเชื้อสายโรมาเนียครับนั่นก็คือฌอง ชาร์ล สการ์โบสกี้ครับ โดยชองครับเกิดเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับหรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด ครับที่กรุงปารีสครับเป็นเจ้าของแชมป์มวยไทยประเทศฝรั่งเศสแล้วก็เป็นเจ้าของแชมป์ทวีปยุโรปด้วยแต่ไฟท์ที่คนไทยครับมารู้จักเจ้าฌอง สการ์โบสกี้ก็คงไม่พ้นเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนปี สองพัน หรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับในรายการมวยไทยอินลาสเวกัส ซึ่งรายการนี้ครับถ่ายทอดสดจากสหรัฐอเมริกาทางช่อง ไอ ที วี ในยุคนั้นนะครับโดยชองครับเจอกับบักปือครับโรเบิร์ตแก่นนรสิงห์ครับอดีตแชมป์เวทีมวยราชดำเนินระดับตำนานเลยนะครับก็ผลการชกในไฟท์นั้นโรเบิร์ตที่ถือว่าเป็นยอดมวยไทยแล้วก็ไม่รู้จักว่าชองเป็นใครมาจากไหนครับโชว์ลีลาโยกหลบหมัดครับ สุดท้ายครับพลาดท่าโดนชองสาวหมัดไปหลายชุดครับจนลูดลงไปกองและโดนจับแพ้น็อกไปแบบง่ายดายเพียงแค่ยกแรก ซึ่งไฟนั้นครับคนไทยก็เริ่มจดจำนักชกชาวฝรั่งเศสได้เป็นอย่างดี หลังจากนั้นก็เปิดโอกาสให้ทางโรเบิร์ตแก้มืออีกหนครับสุดท้ายชองก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้นักชกไทยลงมาแต่หลังความพ่ายแพ้ครับชองก็หอบเสื้อผ้ามาซ้อมอยู่กับอดีตคู่คู่ปรับนะฮะนั่นก็คือโรเบิร์ตที่ค่ายแก่นนรสิงห์นะครับเรียกว่าหลังจากไฟนั้นก็ขอสมัครมาเป็นศิษย์น้องของโรเบิร์ตทันทีครับ โดยชองครับมีเกียรติประวัติครับเป็นเจ้าของแชมป์ สมาคมกีฬาคาราเต้นานาชาติครับ ไอ เอส เค เอ ในกติกามวยไทยในพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัมครับและนี่ก็คือประวัติย่อๆของนักชกชาวฝรั่งเศสครับ ต่อด้วยประวัติของขาวผ่องเล็กลูกสุรธรรมกันนะครับ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับหรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับที่จังหวัดศรีสะเกษครับปะทะกับยอดมวยระดับตำนานอย่างลำน้ำมูลสอสุมาลีหยกไทยสิทธิ์อแสงมรกตสอเพลินจิตมีโชคสอเพลินจิตวังจันน้อยสอพลังชัยนำขบวนหนองกี่พาหุยุทธ สามกอเกียรติมนเทพ แสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์และเทิดเกียรติสิทธิเทพิทักษ์ครับ มีดีกรีเป็นแชมป์มวยไทยรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เวทีมวยลุมพินีครับแชมป์คอมแบคลีกในพิกัดหกสิบเจ็ดกิโลกรัมแชมป์สหพันธ์มวยไทยโลก ดับเบิลยู เอ็ม เอฟ แชมป์ ดับเบิลยู เอ เค โอ World Champion ในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เกียรติประวัติอีกอย่างนะครับก็คือเป็นนักมวยยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬานะครับ แล้วก็ก่อนรับชม มวยคู่นี้ครับทางทีมงานดูมวย By ใหญ่ลำนารายณ์นะครับฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับทางทีมงานครับจะสรรหาวิดีโอสนุกๆมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องครับโดยทางช่องของเราจะอัพคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์และเสาร์ครับรวมทั้งกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับและหลังจากรับชมจบแล้วครับ แฟนๆสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งครับเพื่อการแจ้งเตือนครับจะได้รับชมวิดีโอกันอย่างทันทันท่วงทีครับเวลามีวิดีโอใหม่ๆเข้ามานะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนครับกาแฟสอมวยไทย รสเข้มเตะปาก แอดไลน์ไทเกอร์ตองสามนะครับและเมื่อพร้อมแล้วครับรับชมมวยกันได้เลยครับ ศึก Le Grand tournoi ครับ จัดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ด กรกฎาคมปี สองพันสอง หรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับที่กรุงปารีสฝรั่งเศส ขาวผ่องเล็กลูกสุรธรรมครับเจอกับฌอง ชาร์ล สการ์โบสกี้ครับนักชกชาวฝรั่งเศสครับ ก็ รายการนี้ครับชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งกำหนดเจ็ดยกครับรู้สึกว่าจะเป็นกฎของ low kick นะครับก็คือจะชกเจ็ดยกครับยกละแค่สองนาทีครับ พิกัดหกสิบห้ากิโลกรัมครับ นี่ครับกราฟิกขึ้นแล้วครับสองนาทีครับ ขาวผ่องเล็กไฟนั้นนี่อายุยี่สิบห้าปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรครับส่วนฌองอายุยี่สิบเจ็ดปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับสูงมากกว่าเซนเดียวเองครับ กฎของ low kick ต้องแจ้งไว้ก่อนครับว่ามวยคู่นี้นี่จะไม่มีการใช้ศอก ใช้เข่านะครับห้ามเข่าห้ามศอกนะครับใช้ไม่ได้นะฮะ แล้วก็อนุญาตให้เตะต่ำกว่าเอวได้ครับถ้าเป็น ในกติกาแบบ full contact ก็เตะสูงเลยเอวขึ้นไปนะครับ ฌองนี้พวกสาย hard man นะครับเดินจี้เดินขยับเดิน เข้าหาครับแม่รู้สึกจะเตะไปโดนกระจับครับ จังหวะนี้ทางขาวผ่องเล็กเตะหลุดครับ ถีบครับเน้นถีบสลับซ้ายขวาครับชองนี่พอเข้าถึงตัวนี่แก สาวเลยครับหนึ่งสองนะครับแกเป็นมวย ที่เด็ดอยู่ที่หมัดอยู่แล้วนะครับ โดนก็ หล่นก็หลับได้นะครับ เบิ้ลแข้งซ้ายไปสองดอกติดครับ ชองยังขยับเข้าหาครับเรียกว่าตามติดเลยครับ อาวุธนำนี่ ไม่ค่อยจะมีครับชองนี่โดน ซ้ายหลังของ ทางด้านขาวผ่องเล็กไปหลายแข้งเลยนะครับ ต้องเน้นเกมเจาะยากเจาะล่างมันครับโอ้มีงามอัปเปอร์คัตครับ งัดอัปเปอร์คัตมานี่ได้เสียวเลยครับ ชองนี่อย่างที่บอกครับหนักนะครับ แล้วก็ต่อยค่อนข้างจะหลากหลายครับออกได้หลากหลายรูปแบบมากครับ ยังเดินเหมือนเดิมครับชอง กระแทกเข้าหน้าครับ พอจะขยับนี่ชองนี่แกรีบถอยหลบแข้งเลยครับโอ้ยจังหวะนี้ครับแม่เตะสูงไปทีครับ แม่ แม่น่าจะแม่สักครู่นี้น่าจะ ทางด้านขาวผ่องเล็กน่าจะเผลอแทงเข่าไปนะครับ พอแทงเข่าไปเสร็จปุ๊บนี่จังหวะนี้ครับเตะติดการ์ดไปครับ นี่ครับพอแทงเข่าไปเสร็จปุ๊บ อ่าชองมองกรรมการเลยครับ อ่าสักครู่กรรมการก็เข้ามาเตือนครับ อ่าดึงหลบสวยงามครับเฉียดจมูกไปหน่อยเดียวครับ ยกที่สองครับเริ่มต้นขึ้นครับ ชองยังเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับ รูปร่างใกล้เคียงกันนะครับ อย่าเข้าหาชอง ยังหาช่องหาจังหวะทำครับมัวแต่ โยกหาจังหวะอยู่นี่ขาวผ่องเล็กแกสาดซ้ายเลยครับ เอาไฟนี้รู้สึกว่าทาง ทางขาวผ่องเล็กครับจะเน้นแข้งซ้ายเป็นพิเศษครับ เพราะว่าไฟนี้นี่ตามกติกาครับไม่ให้ใช้เข่าครับซึ่งถือว่าเป็น อาวุธทีเด็ดอีกอย่างของ ของขาวผ่องเล็กครับก็ใช้ไม่ได้ครับก็เลยต้องมาเน้นเป็นแข้งซ้ายแทน ซ้ายไปทีครับ ชิงเตะก่อนแล้วก็ฉากหนีมาครับ เน้นตีหัวเข้าบ้านครับ hit and run ขยับครับ แม่ชองนี่ครับโอ้ต่อยลำตัวดอกนี้ครับ แม่ดังปุกเลยครับ เดินเข้าหาครับเดินเร็วขึ้นครับ แต่พอรู้ว่านี่ขืนช้ามัวแต่ยืนคุยนี่ ไม่น่าจะ ลอดสันดอนแข้งซ้ายของขาวผ่องเล็กนะครับก็ต้องเดินเร็วขึ้นครับ และก็เน้นโจมตีนะครับบริเวณลำตัวแล้วก็เตะขาครับ ให้ทางด้านของขาวผ่องเล็กครับขยับลำบากนะครับ เริ่มมีวืดบ้างครับสำหรับขาวผ่องเล็ก ยังเป็นเกมแลกอาวุธกันอยู่นะฮะ เน้นเตะเจาะยางเนี่ยครับ ออกวืดเดียวครับรู้สึกจะวืดไปสองดอกนะครับสำหรับขาวผ่องเล็ก โดนเตือนเรื่องหนีบหมัดครับ ยกหนึ่งสองนาทีครับจะหมดยกอีกแล้วครับแม่หมดยกเร็วครับ โดนเตะเจาะยางไปสองดอกซ้อนครับโดนถีบลูกนี้ครับเสียทรงไปเลยครับสำหรับขาวผ่องเล็ก มีเตะสูงแทบทุกยกเลยนะครับ ยกที่แล้วก็มีฮะ แต่เหมือนว่าทางชองนี่จะแก้มาดีครับบังซ้ายมาเป็นอย่างดีครับ บังลูกเตะสูงนะครับ แต่ถ้าเป็นเตะลำตัวเตะระดับกลางๆก็ก็เข้าเกือบทุกแข้งเลยครับ ขยับเข้าหาครับรู้สึกจะเดินไวขึ้นเลยครับ มีอาวุธนำครับมีถีบนำนะครับ ถีบไปทีครับ โอ้ยเตะสูงครับโดนทางด้านชองถีบทำลายจังหวะไปครับ ตั้งแต่ชกมาตั้งแต่ระฆังดังมานี่ชองเดินตลอดนะครับ แล้วก็เดินเริ่มจะน่ากลัวขึ้นทุกยกนะครับ อัดอัปคัตมีสาวหมัด ไม่มีเข่าครับก็กรรมการก็แยกไป เป็นกติกาที่ทางด้าน นักมวยชาวไทยของเราครับขาวผ่องเล็กก็เสียเปรียบอยู่พอสมควร มีเตะเจาะยางบ้างครับขาวผ่องเล็ก น่าจะฟันยางหล่นนะครับ ต้องไปล้างก่อน ชกกันต่อนะครับยังเดินเหมือนเดิมครับชอง แล้วก็นี่ครับเน้นเกม เตะเจาะยางเนี่ยครับให้ทางด้านขาวผ่องเล็กเดินลำบากเลย รู้สึกจะคล่องตัวเหลือเกิน เดินจี้เข้าหาครับชอง อย่างแรก เรียกว่าแรกเตะเจาะยางกันครับยังไม่มีอะไรมากมายนัก ขยับ มีจ้วงลำตัวด้วย โอ้ยต่อยครับ เดินเตะเจาะยาง เดินตอนเข้ามุมแล้วครับเข้าเชือกแล้วครับ ดูโอ้ยเตะสูงดอกนี้ครับ เบาไปหน่อยครับ อุ้ยงัดอัปเปอร์คัต ชองนี่ต่อยน่ากลัวนะครับ หมดยกที่สามครับ ดอกนี้ครับโดนถีบทำลายจังหวะครับ โอ้โห สายดอกนี้ครับเตะบริเวณเตะปากเลยว่าเนี่ย โอ้ปักครับน้ำกระจายเลยครับแหมรสชาติ ส้นเท้าส้นแข้งนี่ไม่รู้เป็นยังไงครับ ยกที่สี่ครับ ชองยังเดินเหมือนเดิมครับก็ต้องเดินครับเพราะว่า ตัวเองเป็นมวยไฟเตอร์อยู่แล้วนะครับ เจาะยางไปทีครับ ขาวผ่องเล็กก็พยายามจะอุ้ยโดนหมัดครับแม่โดนไปหลายดอกครับโดนไปทีครับ โอ้ยเอาเรียบร้อยครับแม่ ไปซ้ายมาตลอดครับ แม่จังหวะหลับนี่แก แกกลายเป็นแข้งขวาแทนครับโอ้โห โดนทางด้านของชองนี่ต่อยจนหน้าสะบัดก่อนนะครับ แล้วก็ทางด้านขาวผ่องเล็กครับได้จังหวะครับ น่าจะแข้งน่าจะกาดครับกาดตกพอดีครับแข้งก็แข้งขวาก็ลอยมาเลยครับ เต็มเต็มก้านคอครับ โอ้โหเหมือนจะหลับเลยนะครับ ดอกเดียวรู้เรื่องครับอาภาพช้าครับ หวดปักเข้าไปโอ้ยตาลอยเลยครับ โอ้โหตาลอยแล้วแบบเหมือนแม่วิญญาณเหมือนกับสติค่อยๆหลุดออกไปครับนี่ครับโดน หมัดของทางชองก่อนครับแล้วก็โดนแข้งนะครับ แต่ขาวผ่องเล็กนี่แก พอกาดตกนะครับกาดซ้ายตกปุ๊บแกดีดแข้งขวาเลยครับนี่ครับ อ่าค่อยๆลูดหัวปักพื้นแล้วก็พ่ายน็อกไปเลยนะครับ ขาวผ่องเล็กครับก็เป็นฝ่าย ไปก้านคอครับ เอาชนะน็อกไปแบบสวยงามนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่องนี้แกร่างกายดีมากครับยัง ยังมีสติลุกขึ้นมาชูมือนะครับ เข้ามาแสดงความยินดีกับทางด้านขาวผ่องเล็กด้วยครับ ยังมีสติเข้าลุกขึ้นมาร่วมชูมือด้วยนะครับ ก็รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์นี้นะครับและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาครับและอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปากนะครับและแอดไลน์ไทเกอร์ตองสามครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามครับคลิปหน้ายังมันเหมือนเดิมครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ